สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาหน่อไม้กันนะคะ ไปดูว่ามีหรือเปล่านะคะ ก็หน่อไม้ก็อยู่นี่นะคะ ตรงลำห้วยเล็กๆ มันหญ้าไม่รกเลยนะคะนี่ ไม่มีหญ้าเลย ออกไหมเนาะหน่อไม้ เดี๋ยวจะไปดูก่อนนะคะทุกคน โอ้ เขาก็มาหาแต่ มีคนมาหาแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะคะ ว่าจะมีพอได้บ่ โอ้ รกมาก ดินไม่ชุ่มเลย แต่ก็ขุดดูนะคะนี่ โอ้ บ่เป็นตาได้ดอก ฝนเพิ่งลงนะคะ FC ก็เลยไม่มีเท่าไหร่เนาะ ไม่มี มิน่าแล้วหน่อไม้คุณแม่ถึงหายเนาะ เขามาหาเขาไม่ได้หน่อไม้นี่เขาก็เอาหน่อไม้คุณแม่ไป โอ้ย ร้อนมาก นู่นนะคะ บรรยากาศภูเขา แต่มะม่วงสุกแล้วนะคะทุกคน มะม่วงสุกแล้ว นี่นะคะ วิวตรงบ้านไร่นู่น นี่นะคะ โอ้ นี่ต้นมะเกลือ นี่ก็ต้นมะม่วงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูมะม่วงหล่นกันเนาะ เพราะว่าหน่อไม้ก็ไม่มีนะคะ ดูละ อันนี้เป็นภูเหล็กไฟ นี่นะคะ นี่นะคะ FC สุกแล้วนะคะมะม่วง เดี๋ยวเรามาเก็บกันค่ะ เขาเรียกว่ามะม่วงก็สอนะคะเนี่ย นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันเนาะ เดี๋ยวพา FC มาเก็บมะม่วงก่อนนะคะ โอ้โห นี่นะคะเนี่ย นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บมะม่วงก่อนนะคะ FC โอ้ มะม่วงนี่ก็สุกแล้ว อันนี้มะม่วงอะไรนะ มะม่วงคล้ายๆมะม่วงแก้วค่ะ FC แต่มันก็เยอะอยู่นะ เพราะว่ามันดกมากค่ะ นี่ โอ้ เยอะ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 นะคะนุ่น เขาเรียกว่ามะม่วงสอนะคะ FC เนี่ย เดี๋ยวฉันจะเก็บกองไว้ก่อน นี่นะคะนี่ โอ้ เยอะมาก เอาไปใส่ข้าว นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็มาเก็บกัน FC
เออ ไม่ได้สันติก่อน เอาไปประกวด เดี๋ยวขึ้นไปเก็บประกวดอยู่นะ
นี่นะคะ โห เยอะมากเลย เป็นคุนู่นแหละ
บ่มีเนาะ
เยอะมาก
ถ้าบ่มีแล้วบ่ไปนะ
มะม่วงสอนะคะทุกคน นี่
เออ ไปแล้ว เอาเต็มนี่แหละ
พ่อชิมดู หวานบ่ มะม่วงน้อย
มะม่วงแก้วโบราณ
มะม่วงแก้วโบราณนะคะ กลายพันธุ์ FC
มันเป็นก่อนสุกก่อนนะ
มันร่วงแล้วนะคะนี่ นี่ค่ะ ถึงแม้มันจะลูกเล็กนะคะ แต่มันอร่อยนะคะเนี่ย นี่ หวาน เก็บมะม่วงกันค่ะ แต่หนูเห็นผักหวานไว้แล้วเยอะอยู่ เห็นผักหวานแล้วว่าจะไปเก็บผักกูดแดง แต่มันไม่มีเนาะ โอ้ ทำไมมันคือบ่มี มันคืออึดแท้ล่ะ
มันบ่ป่ง
มันไม่ป่งนะคะ FC นี่นะคะ FC เดี๋ยวเรามาดูต้นไม้ต่างๆ โอ้โห หญ้านี่สวยมาก พ่อ หญ้าสวยมากเลยเนาะ
เลี้ยงควาย
โอ้โห ตลาดนัดเขาขายอยู่ได้ควายที่บ้านนั้นนะ เราไปดูเอาตัวน้อยๆ น่ะนะ
ควายขี้โกง
เดี๋ยวเอามาให้พ่อนิ่มเลี้ยง
ควายจอยอะ
เอาผอมๆ เลยนะคะ FC หญ้าเรามีเยอะค่ะ
โอ้ย ผอมมากอ้วนหมดแล้ว
แต่น่าจะอ้วนนะ ถ้าได้มาเจอหญ้าบ้านไร่ของคุณแม่นี่ FC อันนี้จะไม่ตัดนะคะ จะให้มันเป็นพันธุ์ แล้วก็คุณแม่ก็จะขยายพันธุ์เพิ่ม ไม่แน่อนาคตอาจจะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอีกนะคะ ตอนที่เรานู่นน่ะ โอ้ กล่องอะไรนี่เป็นกระสอบกระแสบนี่ยังไม่ได้เก็บตั้งแต่เราทำไฟนู่นบอก โอ้ เดี๋ยวให้พ่อมาเก็บเคลียร์
อ้าว เขาก็มีแต่อยู่
เออ หญ้าเยอะนี่นะ พังเบิดเลย
คันแล้วเลยก็ฟ้าวเมือ
เขาก็ฟ้าวไปเนาะ ต่างคนก็คู่ก็แตก <laughs> โอ้ย สายหยังกองโอโยอยู่นะ นี่นะคะ FC โอ้ แดดร้อนมาก โอ้โห แน่นนะคะ ดินตรงนี้แน่นมากเลย อากาศก็ดีดี รถผ่านนะคะ บ่อย ตอนนี้ต้นไม้พวกนี้นะคะ ก็ โอ้โห ขึ้นใบใหม่ๆแล้วนะคะ เนี่ย ขึ้นใบใหม่มาก
คือเอามากระดาษ
นี่นะคะ เขาก็มาดูให้แล้วเนาะพ่อ ไฟเนาะ ช่างไฟมาดูให้แล้วนะคะ
เรียบร้อย
พรุ่งนี้เพื่อนก็จะมาดูเนาะ ถ้าอันไหนไม่พอก็จะซื้อเพิ่มใช่ไหมพ่อ
ก็คือทำงานก่อน
เพื่อนบอกว่ากลัวจะไม่พอใช่ไหม
บ่พอ สองสามอย่างนี่
เป็นบางอย่างเนาะ เดี๋ยวเราก็ค่อยซื้อเพิ่มนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ทำ เดี๋ยวทำดูนะคะ แต่ว่าจะได้ซื้อกล่องที่แบบ
ก็ไปซื้อแร็กมันซะก่อนนี่ มันไปแสง
คันอ้าวบ่พ่อ
บ่ แร็กกับน็อต
ให้พ่อไปซื้อเด้อ จะขี่รถอะไรไป มอไซค์เหรอ
ขี่มอไซค์ก็ได้
นี่นะคะ โอ้ย บรรยากาศดีมากเลยนะคะ นี่ภูเขาล้อมรอบเลย เมื่อกี้นี่ไปหาดูหน่อไม้ไม่ได้พ่อเอ๋ย แห้งยังกะอะไรเลย ไม่น่าล่ะเขาถึงได้ขโมยหน่อไม้พ่อน่ะ
เป็นหยัง
มันไม่ออก
ว้าย
นี่ค่ะ นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ